จำลอง แล้วก็คู่ต่อไปก็รับเกียรติจากท่านอดีตนายกองค์การมหาส่วน ตำบลหนองม้าคุณพี่ประสานพันขาวสีเผือกสิงห์สวนเงิน แจ้งยอดครับแจ้งยอดครับ
นี่ฝั่งแดงครับกำลังร่ายรำไหว้ครูครับ ออมสินเพียนามสามเก้า หลานสาวของท่านนายกบุญมีจันศิลาครับ นี่ปักด้านหลังว่าแทงให้รู้จัก แม่ช่วงนี้ในงานเข้าเยอะครับ นายกขวัญใจของพี่น้องชาวตำบลหนองไผ่นะครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ ขณะที่เงินครับ น้ำเงินนี่ก็เพชรใหม่สอสมหมายซาวครับนี่เข้าไปแทนน้องมิ้น
คุณหนุ่ยเขาคนนี้หัวตะพานนะคุณหนุ่ยเนาะสิบสี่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 
อ่าสิบสี่นี่ใครว่าหัวตะพานไม่ไกลก็ไปครับแต่ใครว่าไกลก็อยู่แถวแถวบ้านเรานี่แหละ
คุณหนุ่ย สิบห้าบ้านผือรัตนะเกมสื่อสอสุชาติแรมโบ้จิตตอากาศกับศอกรามศูนย์ครับนะ
โอ้
กรรมการก็จ่าสิบเอกอุทัยสมศรีครับวันที่สิบห้า นี่บ้านผือของเกณฑ์ศิษย์สอสุชาตินะ ยี่สิบเจ็ดครับแฟนๆครับที่ ลานพระใหญ่ตำบลเซครับ แม่ทีมงานท่านนายกสุวรรณโสดาท่านกำนันสุนทรงามศรีท้องที่ท้องถิ่นร่วมกันครับ อ่าศึก คนนี้สามยก นี่ ทีมงานครับนี่สอสมหมายซาว อ่าเอาที่นี่เด้อสมัยเด้ออ่าคือฝั่งไฟเด้อ อ่าเก่งเล็กจากสระกระแพงใหญ่ครับ นี่เก่งใหญ่จากอำเภอเมืองครับท่านนายกบุญมีจันศิลา ท่านแม่ผู้ใหญ่บ้านราตรี ค่าตัวนี่ไม่มีแล้วเขาไม่จ่ายแล้ว โกตองเอาไปกินแล้ว ยกที่หนึ่งครับ ดูสาวสวยสาวสวย ดู ทางด้านของนี่ฟอร์มหลังนี่ชนะแต่โอ้ย นี่ทีมงานจากเพียนามสามเก้าจุ๊บ จุ๊บ แม่พรุ่งนี้มีรายการ
โอ้ ดูเหลือเกินพี่แดง ออมสินดูเหลือเกินครับแม่วันนี้ได้ใหญ่ด้วย ได้ใหญ่แล้วก็ได้สวย ดูว่าเพชรใหม่ครับวันนี้เข้าไปแทนน้องมิ้น จะต้านอยู่ไหมครับสามยก นี่ออมสินนี่ชกมาสามไฟครับโอ้โห
เก
โอ้ดูเหลือเกิน
เรียบร้อย โอ้
โอ
ย้
ดุเหลือเกินออมสินครับนี่สี่ไฟรวดครับ
กีฬาเต็ง นี่นี่ มันนันเสิร์ฟเปียดีดีได้จุดฉุด
ไผล่ะไผคือบอกไปถ่ายหูปกับนักมวยเนี่ยบ้านนี่
โอ้แม่ไฟที่สามครับ แม่ทีม
นายกบุญมี
ที่สายล่ะ
ก็บอกขึ้นไปถ่ายกับหลานเนี่ยไปใช้อีก
อันนี้ลูกบุญธรรมเนี่ยนี่เลี้ยงมาแต่น้อยแล้วบ้านทางบุญมี อ๋อนี่ทีมงานเพียนาสามเก้าครับวันที่เดี๋ยวเราแก้มือกับ น้องมิ้นอีกรอบหนึ่งนะน่าจะเป็นวันที่หนึ่งมกราคม